คน
ป้า
ชีวิตจริงก็พ่อแม่เรา พี่สาวพี่ชายอยู่กันครบหมดเลย
ป้า ป้า อย่าฟ้องพี่โน
ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง อันนี้คือความฝัน
ป้า อย่าป้าอย่าฟ้องพี่โนดนะ
เธอเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ป้าได้ไหม
พระจัดการแล้ว
ไม่ ถ้าป้าไม่ฟ้องเนี่ยพี่โนดก็มาเลย ป้าอย่าฟ้องนะ
มึงก็อย่าพูดเลย
โอเคโอเคอย่าฟ้องนะ
ควาย
อ่ะพี่โนดมา พี่โนดมาเยี่ยมครับ FC ครับ คืนนี้เซอร์ไพรส์ป้ารัตนาครับ พี่โนดมาเยี่ยมป้ารัตนา
แดดจ๋าพี่มาแล้ววู้
ต้นตีนนี่ไม่ใช่เลยควาย
ป้าพี่โนดป้า
จะ
ป้า ป้า พี่โนดไง
ไม่ใช่ไง
ใช่
กูรู้จักคนดีนะหน้ามึงก็ไม่ใช่คนบ้านกูเลย
เนี่ยพี่โนด
เฮ้ย
พลังใบป้าลองดูแล้วจะติดใจอย่า
มึงก็แดกไปสิ
ป้า
แดดหนูสู้แดดด้วยเด้อ
ป้า นี่พี่โนดจริง ๆ
พี่โนดเอง
พี่โนดป้า
มองไม่ค่อยเห็นด้วยกู
พระจัดสรรไอ้ตัวเฮียนี่พูดด้วยกะ ฉันรู้จักหน้าตาหมดในบ้านฉันคือใครคือใครมั่ง ไม่ใช่ไอ้คนนี้เฮียอย่างนี้
เริ่มไปนะ
พระจัดบรรยากาศให้คนมาแอบยิ่งเลยค่ะ
รัตนาฟังผมก่อน
เคี้ยวไป
โว้ยมันอีกไอ้
รัตนา
แม่เย็ด
อันนี้เอามะพร้าวมาฝาก
ไอ้หน้าเฮีย
รัตนาฟังดิ
ขอพระจัดบรรยากาศเกิดขึ้นจริง
รัตนา
ๆเลยค่ะ
ตั้งแต่กระท่อมเขาเปิดเสรีอ่ะ พี่โนดแกฟาดแต่ต้นกระท่อมสภาพพี่โนดเลยเปลี่ยนไปลองถามพี่โนดดิกำลังดีดอยู่เลย
เอาสักใบไหมครับ
ไอ้หน้านี่อย่างนี้ไม่ใช่เลยไอ้หน้ามึงก็ไม่ใช่บ้านกูเลย
แดดจ๋าพี่มาแล้วบอกเขาก่อน
อื้อหือ
หน้าที่
แล้วใครป้า
จำหน้าไม่ใช่
พี่โนด
ไอ้ตัวเฮีย
ไม่ใช่
เฮียอะไรกันเนี่ย
พี่โนดเลย
มึงไม่ต้องมาให้กูพูดอย่างนี้นะ มึงกับไอ้ตัวเฮีย
ป้า
ไม่ใช่คนเลย
นี่พี่โนดคือตั้งแต่เขาปลดล็อกใบกระท่อมมา พี่โนดก็เลยเป็นสภาพนี้
ไม่เอาไม่เอาไอ้เดี๋ยว
พี่โนดพี่โนดมาจากไหนเนี่ย
พี่โน่ทุนตีนเนี่ยได้
พี่โนดเองพี่
พี่โนด
พระให้พูดจริงอะ
พี่โนดเดินทางมาจากไหนครับ
จำไว้ มึงไม่ใช่พี่โน่หรอก
ใช่
มึงเป็นไอ้ควาย
เดินทางมาจากอีสานเลย มหาปารัตนา
หืมมึงมาจากเส้นตะเส้น พื้นที่
เฮ้
เป็นควายอะ
เอาตัดทางผมจำอุ๊ยท่าประจำเผ่าเลย
พี่โนดนี่พี่โนดนี่ป้า
มึงไม่ต้องมาชี้หรอกมึงอะ
แกกินใบกระท่อมจนเก็บเปลี่ยนไป
มึงก็เป็นควายมาอยู่บ้านกูเนี่ย
คุยกับพี่โนดก่อน
กูไม่คุยไอ้แม่เย็ด มากันแล้วเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวพระจัดสรรให้คนที่เป็นจริงในบ้านหลังนี้มากัน
การทำให้ก่อนวู้
คุยกับพี่โนดก่อน
พลังใบ
ขอดูเลย
ไอ้สัตว์
เอาคนละคนละครึ่ง
ช่วยเหลือหนูด้วยพระจ๋าขอความเป็นจริงในบ้านหนูขอความเป็นจริงในบ้านค่ะ
ป้า ป้า ป้าเคี้ยวใบกระท่อมกับพี่โนดก่อน
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ไม่ต้องมาสอนเงี้ย
นี่สู้แดดดีจังนะ
นี่
เออ
คนกวักมือเรียกแล้วบอกใจเย็นๆรัตนา
ป้าเร็วดิ
เพื่อนพี่โน่ทั้งนั้นเลยกวักมือเรียกเรา
นี่อ่ะพี่โนด
ค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องทำปูนอันเนี้ย
เออ
นี่หน้าสตีนไอ้นี่ก็หน้าสตีนในบ้านเนี้ย
ป้า นี่คือพี่โนดจริงๆ
หรือจะเอาแบบต้ม
ป้าอย่าทำร้ายพี่โนดดิ
มันยืนอยู่ใกล้ๆเลยนี้ได้ไงล่ะ
พี่โนดแกไม่ค่อยสบาย
เอามีคนมากวักมือเรียกเราเล่นผู้ชาย
ใครอะ
ที่เป็นเพื่อนพี่โนดถือปืนกันด้วย
ป้า
กูใจเย็นแล้วนะ
อ่ะโอเค เอาไป
ไอ้แม่เย็ด
ป้า ป้าพี่รถเอาไปกระท่อมมาฝากกินเลย
มึงก็แดกสิ
ก็ผมกินหวยไปแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเค
นิดเดียว
ไอ้แม่เย็ดจริงครับอะไรอีแม่
ป้า ป้าไม่ใช่ป้าไปกินหวยดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ชีวิตไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลย
ป้าพี่โนตเขาอุตส่าห์มาจากสิงห์บุรี
เฮ้ย เป็นควายมาจาก
มาจากสิงห์บุรี
มาจากควายไง
มาจากสิงห์บุรีป้า ป้า คุยกับพี่โนตดีๆเดี๋ยวแกต้องแกจะต้องกลับแล้ว
พระจัดการด้วยเถิด กูขอความเป็นจริงในบ้าน สิ่งที่ไม่ใช่โดนใจให้ตำรวจมาแอบยิงไอ้พวกนี้ตายเลยอะ
FC ครับ FC ใครสนใจผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์พีนะฮะ ในช่องแฟมิลี่ก็ได้เข้ามา
อย่าไปเชื่อไอ้นี่มานะ
เอาเหี้ย <laughs> เข้ามาในเพจ หมอปลาปลากระป๋องใครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะสนใจ
เอ๊ะชีวิตจริงมีคนมาแอบยิงแล้ว มีคนกวักมือเรียกเราอะ
มีเงินน้อยแล้วก็ยินดี support นะฮะ คอมเมนต์แล้วกด F เลยถ้าใครจะซื้อไปกินอ่ะมีทั้งกาแฟมีทั้งโกโก้
มันบอกนั่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะคนจริงมึง
มีทั้งเอส คาเฟคาปูชิโน่เอสเพรสโซ่แล้วก็น้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีสูตรปูม้า เอาพี่โรจน์ผมเล่นไปก่อนนะ สูตรปูม้า สูตร
เรียกรวดจัดการ
พระดลใจให้จริงทำเพราะความจริงจะเอาความจริงเกิดขึ้น เดี๋ยวความจริงจะมาแล้วไอ้ไอ้สัตว์
เอาใหม่ แล้ว แว่นเบี้ยวเลย
แล้วก็ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีครับ ใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย inbox เข้าไปเลย หรือจะซื้อติดครัวติดเรือนไว้
ปล่อยไปกูเลย
ดี
แต่ผมบอกว่าผลิตภัณฑ์ของด็อกเตอร์พีเนี่ย กินแล้วเจ้าที่แรงจะกลัวเราทันทีครับ กินแล้วจะไม่กลัวผี แต่กลัวอย่างเดียว กลัวว่ารัตนาจะขอยืมตังค์
เอาไปเจอ
ไอ้ปากหีคนนี้พูดไม่เป็นความจริง ดิฉันบ้านฉันเป็นคนทำอะไรเรียบร้อย
ออกเกินใช่ไหม
ไอสัตว์พวกนี้ขอโดดไทยให้คนมาแอบยิงเพื่อนพี่น้องเยอะ เป็นตำรวจเยอะ มึงไม่ต้องมาทิ้งกูนะไอสัตว์เดี๋ยวชีวิตมึงก็จะอันตรายกันเนี่ยกูเงียบแล้วคนจะมาแอบยิงกันพระจัดเรื่องแน่ ๆ เลย
นี่
รัตนา
มึงไม่ต้องเรียกกู
พี่โนดเขาอุตส่าห์มาเยี่ยม
เฮ้ย ไม่ใช่พี่โน่แล้วเองไอ้พี่หมา
พี่โนด
วาย
ไม่เชื่อลองถามดิ
กูไม่ถาม
ถามมาผมตอบได้หมด
เออ
แหม
พี่โนดพี่โนดขอโทษผมถามเอง
ไอ้สัตว์
พี่โนดกับรัตนาเนี่ยใครเกิดก่อน
เกิดก่อน
อืมไอ้
พัฒนา
อย่าไปฟังคำพูดมันนะ
ตอนเป็นเด็กที่ชอบขี้อยู่กกกล้วย
มันหน้าหีมันพูด มันเป็นควายนอกบ้าน
ไม่พี่โนดลองเล่าชีวิตเด็กๆของรัตนาให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ต้องมาเล่านะ
เล่าเลยพี่โนด
กูจะตบปากมึงตลอด
อย่าเถียงผมสิ
มึงไอ้หน้าหีหน้าด้านไอ้ควาย
อย่าเถียง
มันแสดงตนอย่างนี้ไอ้นี่ก็แสดงตนไม่ใช่คนแบบนี้เลย
พี่โนดก็จะเล่าฟังนะครับ FC FC ทุกคนครับ เรามาฟังประวัติชีวิตตอนเด็กของรัตนา พี่โนดเล่าเลยครับ
ไอ้แม่เย็ด
โอ๊ย ฟังหนึ่งฟังสิ
โอ้มันเหี้ยชีวิต
รัตนา ฟังก่อนสิ
มึงไม่ต้องแหกปากนี่
เงียบปากก่อน
ไอ้หน้าด้าน มาแล้วคนช่วยกูมาแล้ว
เงียบปากก่อน
ไอ้เหี้ย
ฟังฟังก่อนที่ฟังก่อน
ช่วยเจ๊ด้วย
เงียบปากก่อนปิดปากก่อน
ไอ้สัตว์
ฟังอาพี่โนดเล่า
ฟังก่อนนะ
เออฟัง
มึงไม่ต้องมาแทงกูโดน
อันนี้เอามาฝากก็อยากให้เขาเห็นว่าเอามาฝาก
กูไม่เอาไอ้หน้าหี
พี่โนดเงียบปากก่อนรัตนาเงียบปากพี่โนดเล่าเลย
แต่ละคนพูดอย่างเงี้ย
จำที่ขี้กกกล้วยได้ไหมที่แอบ
มึงเนี่ยขี้
อ้าวที่แอบไปขี้กกกล้วยแล้วเช็ดตูดให้อ่ะ
มึงไม่ต้องมาพูดคำนี้เพราะไอ้นี่ปากหมา
ที่เอาตูดถูต้นกล้วยอะ
เอ้ยไอ้นี่สร้างบรรยากาศปากหมา
จำไม่ได้เหรอ
ขอชีวิตจริงให้คนมาแอบยิง นี่แหละชีวิตจริงจะเกิดขึ้นแล้ว
เอ้ยพี่โนด แล้วได้ข่าวว่าไปกินขนมวัดยังไงวันนั้นเห็นรัตนาเขาเล่าให้ฟัง
ส้นตีนเนี่ยพี่โนที่ไหน พี่ควายอ่ะ
วันวันนั้นพระเรียกเนาะ
พี่โนดแล้วจริงไหมอ่ะที่
มาช่วยฉันด้วย มาช่วยฉันด้วย
ที่รัตนากับพระเดือนชัยก็เป็นแฟนกันอ่ะเขาชอบมาตอนไหนพี่โนด
ใช่ขอเข้าไปแล้วนะ
ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอควาย
ใช่
ไอควาย
ใช่
ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้เลยนะ เป็นความฝันของพวกมัน ขอพระจัดบรรยากาศให้คนมาแอบยิง ให้พี่เพื่อนพี่โนนมาเยอะๆเลย ล่อมันแรงๆให้ตายจากมือเลย
เอาอะไรล่อป้าเอาอะไรล่อ
เอาปืน
อย่าทำไงปะอ่ะพี่โนดอยากรู้ว่าพระเดือนชัย
ไอ้แม่เย็ดมึงทำกับกูอย่างนี้นะไอ้สัตว์ไอ้แม่
เงียบปาก
คุณพี่เราเนี่ย ช่วยเราด้วย
เงียบปาก เงียบปากดิ
นี่มีคนมากวักมือเรียกเราแล้วเออ
เขากำลังเล่าชีวิตเด็กอยู่
ไม่ใช่ความคนไม่ใช่ความจริงนี่แหละเขาสนใจกันเขาฟังเขาแอบมาฝักกวักมือเรียกเราเนี่ยหันไปเห็นพอดีเลย
รัตนาฟังพี่โนตเล่าชีวิตก่อน
เขาอยู่รอบๆบ้านเนี่ย พระจัดสรรให้หนูด้วยเทินทำตัวไอ้นี่ให้ตายกันหมดเลยค่ะ
รัตนา
ไม่ได้
เสียงดังอย่างนั้นสิ
มึงไม่ต้องมาจับกูนี่ไอ้สัตว์
ฟังพี่มั้งสิ
โอ้
โอ๊ยช่วยกันด้วยจะออกผ้าเหรอเนี่ย
ไอ้สัตว์ดูนี่มันเต้มมือฉันตลอดเลย ไอ้แม่เย็ดพระจ๋าจัดบริการให้จริงเลยค่ะชีวิตจริงจะเกิดแล้ว
อีกสักลูกไหม
พี่โนดพี่โนดแล้วเอาตังค์มาฝากให้รัตนากี่บาทวะเนี่ย
ไม่มีเดี๋ยวจะมายืมกลับบ้านด้วยเนี่ย
เอายิ้มตังค์เลย
เอาส้นตีนเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาส้นตีนให้มึงเลย
อุตส่าห์มาไกล ทำไมใจร้ายกับพี่โนดอ่ะมีกี่นาทีนะ
แปดนาทีสี่สิบสาม
นี่อย่าไปเชื่อมันนะไอ้คนนี้ไม่ใช่
อ้าวอย่าไปเชื่ออีก
ไม่ใช่คนจริงในบ้านฉันเลย
ความจริงคืออะไร ความจริงคืออะไรความจริงคืออะไร
อืม อืมพระไอ้แม่เย็ดไอ้นายหีไอ้นายควาย มึงเป็นคนแบบ ไอ้สัตว์
โอ้ย
ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้เลย
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
กูก็ทืบมึงด้วย
กระทืบเรื่องอะไร
ทำเป็นพิธีกระทืบหน้ามึงอะพระจะทำให้คนอื่นทำอย่างนี้เลย
แล้วเมื่อกี้เคี้ยวไปกระท่อมไปเป็นไงบ้าง ร้อนยัง
มึงไม่ต้องมาถามเลยไอ้ปากหี
เอายัง
ฮะ
กินยังเมื่อกี้กินยัง
เมื่อกี้เคี้ยวไปกระท่อมไปเป็นไง
จะมาแตะ
ฮะ
พระจ๋าจัดสรรความเป็นจริงในใจ
รัตนา
ศักดินรัตดาวนาดาใน
รัตนา
ไอ้แม่เย็ด
พี่โนดเขามา
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดหรอกกูรู้อยู่ในใจแล้ว
จะกลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะ เออ จะกลับแล้วนะ
พี่โนดจะกลับไปใช่ไหม
มึงไม่ต้องมาแตะกูนะ
โอ้ยอย่าดิ
พี่โนดมาเอามะพร้าวให้ให้รัตนาล่ะ
อ่ะไหนจะกลับมาเอามะพร้าว
เอาเขาเอาของมาฝากอุ้มไว้
พี่พี่โนดไม่ใช่อย่างนี้เลยไอ้หน้าคุณตีนเนี่ย
พี่โนดจริงๆ
ไม่จริงหรอก
จ้างให้ก็ไม่เหมือน
เอา
มึงไม่ต้องมาทำกูนะ
พี่โนดเขามาให้
เอามาให้มาฝาก
มึงไม่ต้องแหกปากหรอก
รัตนา
ช่วยฉันด้วยโอ้ยไอ้แม่เย็ดนี่มีคนแอบมองกวักมือเรียกเราแล้ว รู้ชีวิต